ได้มึงก็ไปคุยไง
มึงก็คุยดิ
คุยแทนดิ
แต่ไว้ใจมันให้มันยกมือรอเลยเพราะว่าให้มันยกมืองี้เลยจะคุยอ่ะ เยี่ยนี่ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
แทงพี่กูสัตว์
เฮ้ยไม่ reset ไว้ช้า
ผมไม่มีต่อยตี
น้ำไม่มีอะดิ เอ้าน้าเอาไง เอางั้นรอเดี๋ยวรอ
พี่โนเต็มแล้วไอ้เหี้ยพี่โนของจริงไอ้สัตว์แต่พี่โนสักแค่หลังมั้งแขนพี่โนไม่ได้สัก พี่โนสักปะวะ หน้าสักหลังอะหลังอะเต็มอะพี่โนของพี่โนหลังไปถึงตูดพี่โนอะ
ผมดำ
อาจารย์ขึ้นมาดิ นี่แจ็คเป็นไรไม่รู้อะไอ้ตีมึงดูดิ มันอุ้มเยอะอะ
วันนี้แจ็คไม่พูดเลยเลยวะ
แจ็คมึงขึ้นกันไหนมาคันนี้สิเฮียกูนั่งอยู่นี่มึงไปไหน
ขอโทษพี่
เอ้ยไทยที่แจ็คไอ้สัตว์
น้ำมันมีแหวนนอนไม่ได้
เอาเหรอ
รอด้วยไปแต่ไปคันนี้แหละนะเดี๋ยวผมมีเอดีถ้าน้าตายเดี๋ยวช่วยให้พวกลง
ลืมเก็บเงินว่ะโดนแทงตายแน่
แจ็คขึ้นมาบนหลังคา ไอ้เชี่ยแจ็คงอมจัด
เชี่ยมันเบิกรถมาให้คนอื่นนั่งเต็มหมดเลยแล้วมันไม่มีที่นั่ง
กระจายความเสี่ยง
ไอ้เหี้ยโดนแทงแน่เลย
ไอ้แจ็คมันงอมจัดอะมึงดูเลย ไม่เอารถ10มาเฮ้ยไปเอารถ10มาดีกว่าแจ็คเอารถ10มาดีกว่าไอ้เหี้ยไปเอารถ10มา อาจารย์รถ10มาดีกว่า
ไอ้มึงลงไอ้มึงลง
โอ้ย
ลง ลงลงลง
รีบจองรีบจองครับรีบจองครับ
มึงก็ไปขึ้นรถปกติสิเฮียมึงจะขึ้นมาคันนี้อะไรกันหมด
อ้าวไอ้เหี้ยมึงมาคันนี้กันหมดเอาเอา
แล้วเมื่อกี้รถเต็มเลย
เอาใครขับอ่ะ
กลายเป็นลุงครับ
ไปขับดิใครก็ได้ไปขับดิ
พันแก่งพันแก่งพันแก่ง
นั่งอย่างไงวะไอ้เหี้ย
พี่ตีขึ้นมาข้ามปีนขึ้นมาเสร็จกด F เลยเออ
เต็มแล้วเฮียมิดไนท์ซาฟารี
ไปดิ
โห ว่าข้างล่างดีกว่าไหมครับโรเบโต
พี่ชาร์จกลับมาแก๊งหรอ
เต้นข้างล่างเหรอ
ข้างล่างจะดีกว่านะ
เนี่ยมายืนข้างเบาะ
เนี่ยใช่น้ำมายืนตรงกลางรถเนี่ย
พี่เบิร์ดมายืนข้างเบาะเนี่ย
ไม่มึงก็ให้คนยืนเป็นน่ะไอ้เหี้ยไปยืนแล้วมึงก็ให้โรเบิร์ตมานั่งไอ้โง่
มึงยืนเป็นมึงมายืนให้กูดิ
เออจริงจริง
ชัวร์
อันนี้มีที่อยู่ที่นึง เอา ต้องกดกระโดดขึ้นไปแล้ว
ไม่นั่งเลยนั่งเลย
กดขึ้นเลยกดขึ้นเลย น้าต้องกด
แล้วโอเคไป
เอาละครับคุณเห็นด้านหน้าไหมครับที่อยู่บนรถนี่คือกิ้งก่านะครับสายพันธุ์ใหม่
ใช่ครับ
ซาฟารี
มีฤดูผสมพันธุ์ของมันจะอยู่ช่วงหน้าหนาว
ใช่ครับ ทุกหน้าครับคนนี้ครับคนนี้ไม่ใช่หน้าหนาวครับทุกหน้าครับหลัง6 โมงครับ
ผสมตลอดเลยเหรอ
ผสมตลอดเลยครับคนนี้
โอ้ยเหี้ยลูกดกแน่เลยสภาพเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นช่วงติดตัดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถอนทุกวัน
จะแวะปั๊มดีจีหน่อย
ทำไมครับไปกินอะไร
ซื้อถั่วฝักยาวเหรอ
แวะผสมพันธุ์ไม่ได้
เดี๋ยวซื้อถั่วฝักยาวเอากล้วยข้างหน้าก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแจ็คพาเสี่ยวอยู่นะ
แม่ง
ไอ้เหี้ย
ไอจีแวะซื้อของฝากเปล่า
ไม่ซื้ออ่ะ
เอาไม่เอาหน่อยเหรอข้าวหลามหนองมนอ่ะ
เฮ้ยเซิร์ก
ครับลุง
วันนี้กูไปต่อยไก่เนิร์ดมาเนิร์ดยังกระจอกอยู่เลยนะ
ไอเนื้อกันนะไอเนื้อต่อยไม่เก่ง ต่อยก็ต่อยเป็นนะพอเป็น
แต่มันสู้กูไม่ได้เลยนะ แบบขาดเลยอ่ะขาดแบบขาดยับอ่ะ ต้องไปฝึกมันเยอะๆนะไอ้เซิร์ก
ได้
แต่คนฝึกมันกระจอกกว่ากูดีกว่า ถ้าคนฝึก
ลุงถ่ายบ๊อบดิลุงถ่ายบ๊อบดิมันอยู่เปล่า
ฝึกมันไม่ได้แล้วมั้งไอ้เซิร์ก
ไม่ตอนนี้มันเขาค้อนไก่นี่อยู่ มันเป็น เพื่อนมันอังนัง
เพื่อนมัน
ต้องลองต่อยเขา
มาต่อยกูดิไปเรียกมันเลยดิไป
ไม่ได้มันอยู่คนละตัวไอ้นี่ผม
อะไรคนละอะไร มาเลยอะไรคนละนี่วะ
มันอยู่อีกห้องนึง ต้องไปเรียกมันอ่ะ
เก่งขนาดนั้นเลยเหรออังนังอ่ะ
มันน่าจะเล่นอยู่ใช่ เอ๋เขาบอกกันนะไม่รู้ว่าลุงต้องลอง
โอ้ยเขาบอกว่าเก่งสุดใน SD เลยนี่ แรงหนึ่ง
ต้องลองอ่ะ
โอ้ยเฮีย
แต่ผมก็ไม่เคยต่อยกับมันนะ
กำลังไปบ้าน
ลองอ่ะ
นะครับ
กำลังไปบ้าน
กีครับกำลังไปบ้าน
บ้านมึงอ่ะ
ลุงทอมเรียกว่าทำไมครับลุงทอม
ไม่มีอะไรอ่ะเมื่อกี้รถคันนู้นมันตกแมป
โอ้ย แต่ผมว่าตอนนี้ลุงต่อยเข้มจัดเลยนะถ้าพูดถึงอ่ะ
กูยังสู้ไอเวทไม่ได้เลยไอ้เฮีย ยังห่างอยู่ไอเวทอ่ะ
มันซ้อมทุกวันไงเวทอ่ะ
ไกลเวทเยอะจัดอ่ะ
คนซ้อมทุกวันมันได้เปรียบอยู่แล้ว
เหมือนไม้เทสันปะ
เอ้าเฮียกูใส่เกราะเพื่อ
วักวักวัก
น้องฟังพี่นะเชื่ออะไรก็เชื่อได้แต่เชื่อเยี่ยบ๊อบ
อะไรไอ้บ๊อบอยากจบจริงมันคงเหนื่อยมันคงเหนื่อยไม่นะ
นี่ใส่แหวนนี่ไม่ต้องใส่ขนับแล้วนะ
แต่กูยกให้บ๊อบเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเรานะ
โอ้ยมัน
ก็อยู่แล้วแหละ
มันอยู่แล้วลุงผมตีมันพวกมันจนผมจำพวกมันหน้าได้หมดแล้วอะ
กูจำไม่ได้สักตัวเลยกูจำได้แค่เฮียบ๊อบ
จำไม่ได้
ผมจำได้เกือบหมดแล้วตอนนี้
จำสีผมได้อะ แม่งมารถน้อยแล้วเนี่ย
เจลหรือจาระบีต้องแยกให้ออกนะ
นี่เธอเองเห็นหลังคาแล้วเองจะไม่พูดอย่างนี้นะ
ไม่ต่อดีกว่า
ไม่พี่เจอพี่ร้านข้าวต้องยังไง
เงียบเงียบเงียบไทยเงียบเงียบนะ
ไอ้ไทยมึงดูข้างหัวพี่
เพื่อนเนาะ
แล้วก็
จัด
เฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวทุกคนต้องเตรียมตัวซ้อมกันด้วยนะเดี๋ยวจะมีอันนี้ spoil ไว้ก่อนเดี๋ยว จะมีกิจกรรมในประเทศ12 12
ใช่หรอลุงในหลังนี่เลยเหรอที่หลังนี่เลยนะ
ประเทศเรา
มาว่ะจริงโจ้
มาว่ะ
ไม่ครับ
นี่ไปคุยดิ
เก่งว่าไง
ไม่คุยดิ
ได้มึงก็ไปคุยไง
มึงก็คุยดิ
คุยแทนดิ
แต่ไว้ใจมันให้มันยกมือรอเลยเพราะว่าให้มันยกมืองี้เลยแต่คุยอ่ะ เยี่ยนี่ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้ยืนตะแคง
พี่กูสัตว์ยืนตะแคงไว้ตะแคงไว้
เขาว่าไงว่าไง
มึงว่าไงมึงว่ามาดิ
ว่าไงคืออะไรครับ
ไม่กล่องจูน10 กล่องอ่ะมันต้องมีก่อนหรือเปล่ามัดจำอ่ะ
มัดจำเหรอครับ
เหลี่ยมไง
ไม่เหลี่ยมครับไม่เหลี่ยม
ดูเสียงดูเสียงดูเสียงไอ้เหี้ย
ไม่ตอนนี้ผมจะอธิบายครับเรื่องเดซโซนอ่ะผมเนี่ยอยากจะขึ้นอยู่เพราะว่า XF อ่ะผมก็ยังไม่ได้จูนเหมือนกัน
ไม่แต่ว่ามันมีอะไรมาเป็นหลักประกันหรือเปล่า
เอาเป็น150 โลไงครับที่ยังอยู่
150 โลที่อะไรข้างไหน
ที่ให้ลุงยืมไปอันนั้นเป็นมัดจำก่อนนะครับ
ที่อะไร
เพราะว่าตอนนี้ผมขึ้นได้อยู่แล้ว
อะไรนะแล้วขนาดนั้นกูยึดไปแล้วมึงมั่วเปล่า
ตะแคงยืนตะแคงยืนตะแคงเอาละคุยเริ่มไม่เข้าหูแล้วละยืนตะแคงเลย
นึกละนึกละ
ไอ้อย่าขยับอย่าขยับไปหัวส้มไปตัดขยับเพิ่มมึง
อันนั้นกูยึดไปแล้วไม่เกี่ยวกันแล้วมึงต้องเอามาหลักประกัน
ขยับได้เหี้ยข้างหลังอะ
ล้วงนะแมวนะควักมาข้างหลังแมวนะ
พอดีกว่าไหมพวกมึงอ่ะ
อะไรนะครับ
พอดีกว่าไหม
ไอ้คือพอฮะ
ไม่
ละปั๊มยาละปั๊มยาละปั๊มยาละ
ไม่ปั๊มยาทำเหี้ยอะไร
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มและอมยิ้ม
เอารถมาเป็นหลักประกันก่อนอันนี้มันคนละเคสกับอันนั้นไอ้เหี้ยอันนี้มันรถยืมไง
ไอ้เหี้ย
เอาเลย
ไอ้เหี้ยนี่ตุกติ่งแล้วไอ้เหี้ยนี่ตุกติ่งแล้ว
ไม่ผมปั๊มยาเฉย
ปั๊มยาแล้วปั๊มยาแล้ว
ไม่หลักประกันคืออะไรครับเอา
หลักประกันที่มึงจะเอาขโมยเอากล่องจูนให้กู10 กล่องไอ้สัตว์
เอาอย่างนี้ไหมครับเอา XF ผมไปก่อนก็ได้
เอามาไอ้ที่เอามาเลยเลขหนึ่งไอ้เก
ประกันเย็ด
อันนี้คืนนะครับ อันนี้คืน
คืน
คืน
เฮ้ยเฮ้ย
เลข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 ผมกดผิดผมกดเลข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 
หนึ่งเลขหนึ่งไม่ใช่แจ็คไอ้สัตว์
ไอ้นี่ควักไม่เลิกนะ
พี่หลังเรา
เหี้ยนี่
คืนหน้านี่คืนนะ
เออ
โอเคครับแล้วอย่างเช่นผมมี story อย่างเงี้ยแล้วผมขอยืมรถไปอุ้มก่อนได้ไหม
ได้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 
โอเคครับโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยกิโล
จบแล้วนะจบแล้วนะอันนี้
จบครับจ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 บ
จบนะ
พี่ตี
ไอ้เหี้ยใครที่บัฟนะครั้งหน้านั้นยังบัฟอยู่อีกนะ
ตีบื้อ
มึงได้คานมึงได้คาน
ไอ้ดุยไอ้ดุยตัวดีไอ้ดุยตัวดี
ใครจะบัฟกับพี่วะโอ๊ย
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ครั้งหน้า
ไอ้กิโลเดี๋ยวนี้ไม่ทัก
เอ้ยแล้วไหน meeting ซอยอะไรเงี้ยอยากไป meeting ซอยอะไรเงี้ย meeting ซอยอ่ะ
แจ้ลงมาไอ้เหี้ยอย่าไป
ไอ้กิโลมึงอยู่ไหนต่อ
โดนแน่
10 กล่องนะ10 กล่องนะบอส
ครับครับ10 กล่องครับ10 กล่อง แต่350 โลคืนไม่ได้ไหม
กูได้12 12พวกมึงอ่ะ
มีหมดอ่ะถ้าครบ10 กล่องอ่ะ
ไอ้เชี่ยเรื่องจริงเหรอวะเนี่ยกูยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะไอ้เหี้ย
ฝันหรือเปล่าพี่ฝันอยู่หรือเปล่า
ไอ้แจ็คแจ็คใส่เกียร์ผิดไอ้แจ็ค
กูว่าขับถอยหลังแรง
ไม่ไอ้เหี้ยแจ็ค
ไม่ลุงคันที่มันกรีฟมานั่น60 โลเปล่า
ไม่ต้องไปดูแต่จริงๆไอ้เหี้ยแจ็คอะควรมายืนอยู่หน้ากูไอ้สัตว์ ไม่ใช่กูไปยืนอยู่ตรงนั้น
ไอ้เหี้ยแม่งควักไอ้เหี้ยเสียวเลย
จะลั่นแล้วแกไกลชักไกลแล้วแก
เออแผนเราคือถ้าเราคุยกับแก๊งไหนต้องให้แจ็คยืนหน้า
ใช่
ต้องยืนตะแคงคุยด้วย
ถ้าออกมาเป็นอีป๊อปนะไอสัตว์
ออกมาเป็น60 โล
แล้วบอกลาก่อนลุง แก่ยังไงก็แก่อย่างนั้นจริงๆหลอกง่ายจริงๆอะไรเงี้ยมันด่าจนเสียเลยนะเสียคนเลยนะลุงลุงเสีย
คือรถอะไร
ลุงเสียเลยนะ
เอเกมันให้เอเกมาใช่ปะ
แจ็ค
บอก XF เนี่ย
แต่ที่มันพูด XF อ่ะ
คันปั๊มไอ้พรมแดงครับ
XM มันขายให้ฟาเตสไปแล้วครับ
เหรอ
เออว่ะ
XF เนี่ยคันพรมแดงหรือเปล่า
เท่าไหร่อ่ะ XF อ่ะ
5 ล้าน
อ๋อได้อยู่ ตายเหี้ยตีตาย
ตายไม่ไหน
ตัวเล็ก
ไอตัวเล็กซิดอ้าไอสัตว์ดีๆดิบึกอ่ะ
ไป
เนี่ยไม่น่าเชื่อเป็นวันที่ไม่น่าเชื่อไอ้เหี้ยใครวะ
เนี่ยมะม่วงไหมจ๊ะ ไม่หนาไหมจ๊ะไอ้เหี้ยดูครอบครัวมาดิมะม่วงไหมจ๊ะไม่หนาไหมจ๊ะ
ใครวะ
เฮ้ยครอบครัวเหี้ยอะไรวะ
มาไฟด้วยนะมึงเห็นว่ามีมาไฟด้วยนะ
เออ
ไอ้มาดีมึงทำดีๆดิ
ครอบครัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยมะม่วงไหมจ๊ะ อะไรอย่างนี้ดีจีก็จะตีเสาร์อาทิตย์ต่อเราก็ตีเสาร์อาทิตย์ต่อ
ไม่ดีจีจะไม่ยุ่งเราจะตีเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
อ๋อเหรอ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิวก่อนนะตายเชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ